สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์ พามานำเสนอที่ดินสวยราคาถูกนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่อยู่เขตตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้าแปลงที่แล้วนะคะ หน้าแปลงที่ด้านหน้าเป็นถนน เทคอนกรีตกว้าง ห้า เมตรนะคะ หน้าแปลงที่กว้างโดยประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรนะคะ และลึกลงไป สามร้อย เมตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่อยู่ในเขตตำบลสุขเดือนห้า อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท ไฟฟ้าประปาด้านหน้าที่นะคะ เพื่อนบ้านมีนะคะ ไม่เปลี่ยว เอ่อ หน้าแปลงที่นะคะ ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะ ด้านขวามือของทิพย์นะคะ สามารถวิ่งไปตัวอำเภอด่านช้าง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีได้นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือนะคะ วิ่งกลับไปตัวอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทได้นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินเกษตรกรปลูกมันนะคะ หน้ากว้าง ทั้งหมด เจ็ดสิบห้า เมตร และลึกลงไป สามร้อย เมตรนะคะ พื้นที่ลึกลงไป อยู่ในแปลงที่เราสามารถเห็นวิวเขานะคะ พื้นที่เราสามารถเห็นวิวเขานะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตร สถานที่ปลูกบ้านพักผ่อนนะคะ บรรยากาศดี ห่าง <coughs> ห่างจากวัดชุมชนนะคะ โดยประมาณ ห้าร้อย เมตร แต่ข้าง ข้างแปลงเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ สองสามหลัง แต่ว่า เอ่อ วิวต้นไม้เขาบังนะคะ ไฟฟ้าประปาหน้าที่เลยนะคะ วิ่งไปซ้ายมือของแปลงนะคะ ก็มีชุมชนเช่นกันนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่นะคะ เราขายไร่ละ เก้าหมื่น บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ วันนี้เรานำเสนอที่สวยราคาถูกเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ราคาไม่ถึงแสนนะคะ มีอีกหลายแปลงที่ช่วยติดตาม เอ่อ ช่องรุ่งทิพย์บ้านและที่ดินนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจ พื้นที่สวยราคาถูก เป็นโฉนดคุดแดงราคาเบาๆนะคะ ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ